นี่นะครับพื้นที่ล็อตที่ 4 นะครับ ก็จะมีเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่เช่นเดียวกันนะครับ ขณะนี้ต้นไผ่ก็มีอายุประมาณ 2 ปีเศษๆทุกแปลงก็เจริญเติบโตสวยงาม เราจะได้เห็นอุโมงค์ไผ่นะครับ เราสามารถที่จะขับรถ ลัดเลาะเข้าไปในอุโมงค์ นะครับใกล้ชิดกับต้นไม้นะครับ ได้เห็นต้นไม้ แตกหน่อออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวชมโครงการอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ซ้ำกับใคร นะครับ เป็นช่องอุโมงค์ที่สวยงามนะครับ ล็อตที่ 4 นี้ก็อีกไม่นานเราก็จะเริ่มที่จะสางกอนะครับ เอาไผ่ลำเล็กที่เกิดขึ้นในปีแรกออกมาใช้ประโยชน์นะครับ